สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้เราก็ไปป่ากันอีกนะคะ วันนี้เราออกกันแต่เช้าค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ออกกันแต่เช้ายุงเยอะที่ในป่าค่ะ เราต้องแต่งตัวกันไปแบบนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ มาค่ะมาค่ะ ไปเที่ยวป่ากับยายสนกันค่ะ เราก็ไปป่ากันค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ดูอากาศสิคะอากาศมืดครึ้มเลยวันนี้9 โมงเช้าฝนจะเทลงมาค่ะ ทำไมฝนจะตกแบบนี้ฟ้ามืดอย่างนี้เราก็ต้องไปกันค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าลูกค้าค่ะลูกค้ากลัวที่ว่าจะไม่ได้ผลไม้ค่ะเขาบอกว่าเปียกก็เอาเปียกก็เอาเขาหาหมดทุกที่ทุกทางแล้วค่ะเขาหาหมดทุกที่แล้วเขาบอกว่าฉันได้แต่ผลไม้ที่ว่าแห้งๆมาค่ะ เพราะว่าปีนี้มันแล้งมากค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะถ้าหาไม่เป็นจริงๆ ถ้าไม่เซียนป่าจริงๆก็หาไม่เจอค่ะแต่ยายสนเซียนป่าค่ะเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ เจอกันข้างหน้าค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเจอกันในป่าค่ะว่ายายสนจะเซียนป่าหรือไม่ค่ะ ยุงเจาะค่ะยุงเจาะ บินระวึดระวือเลยเอาเข้าไป ยุงเยอะจริงๆพี่น้องค่ะ รีบตักหนีฝนค่ะเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว เมื่อคืนก็ตกมาแล้วป่ายังไม่แห้งเลย ไม่แห้งก็ต้องเก็บค่ะ เพราะว่า ลูกค้าบอกว่าไม่เลือกเปียกก็เอา ปีนี้มันหายากเราก็ต้องบอกว่าหายากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ถึงจะหายากแต่เราก็ได้ทุกวันนะคะ วันละ 4-5 ถัง บางวันก็ได้3 ถัง แต่ก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ กิ่งไม้มันเยอะจะตักยากหน่อยนึง ต้นนู้นยิ่งดกค่ะพี่น้องจ๋า ต้นนี้ยิ่งแต่ดก เห็นไหมคะกอนี้ดกๆเลย เราก็ต้องจับช่วยค่ะ ยกกอเขาขึ้นมาช่วยอย่างนี้มันจะ ตักง่ายแล้วก็ไม่แตกด้วย ใบเขาหนาค่ะอันนี้ใบหนาต้องตักระวังหน่อยเดี๋ยวมันจะแตก ใบหนาๆอย่างนี้เขาสมบูรณ์เขาจะลูกใหญ่ค่ะ เขาก็จะลูกใหญ่ โอ้โหอันนี้ยิ่งดก ลูกใหญ่ๆเลย เหมือนกับที่เขาปลูกไว้เลย ลูกมันโตมากเหมือนกับที่เขาปลูกไว้เลย เห็นไหมคะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกแล้ว เอาสวิงมาฝากยายแน่เอาสวิงมาฝากยายสนแน่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ้า เอาสวิงมาฝากแน่ยายสิสอนมากไหม ลูกค้าก็ได้เอ้ยฝนตกก็บอกว่าฝนตกก็สิเอายายสนก็เลยจัดให้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋า เอาสวิงมาฝากยายสนแน่ยายสิมาสอน Asiakas sanoo, ei haita vaikka märkä marja. <laughs> โหโหโห เขาบอกว่า ฝนตกก็ไม่ว่าฝนตกก็ไม่ว่าขอให้ได้ผลไม้ เห็นไหมคะ พ่อผังไม้ดกดกตกกระซากมันแล้วฝนเนาะสอนเอาโลด เห็นไหมคะ นกก็ร้องเป็นตาย้านแท้ มาเด้อค่ะ ดกสากๆอยู่ ตกกระซ่างมันเนาะฝนนี่เนาะ อยู่ใต้ฟ้าบ่ย้านเด้อฝนนี่ ย้านแต่ฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสภาพอากาศมื้อนี้ เอาโทรศัพท์ยายก็เปียกซะแล้ว คุ้มค่าบ่ล่ะพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า เมื่อกี้ยายอยากได้สวิงมาส่อนผลไม้ มาส่อนหมากไม้เด้อ ตอนนี้ยายเปลี่ยนใจแล้ว ยายอยากได้อีกอย่างค่ะ ยายอยากได้ไฟฉาย <laughs> ยิ่งแต่มืด ยิ่งแต่มืด มืดตึ๊ดตือ หาทางออกป่าแล้ว <laughs> ฝนตกเปียกกระบุกกระบูดเลยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า รู้จักกระบุกกระบูดไหม <laughs> มาค่ะ มาเที่ยวป่าในยามฝนตกกับยายสนค่ะ ตอนนี้ไม่สามารถที่จะให้เห็นหน้ายายได้นะคะ ตอนนี้ยายสน <laughs> ไม่พ้น ไม่เหมือนแมวตกน้ำเลยค่ะ เหมือนแมวตกน้ำเลย ตอนนี้ดูสภาพป่านะคะ พี่ๆน้องๆขา มืดครึ้มเลย ยายสนก็ถ่ายภาพมาฝากนะคะ <laughs> ตอนนี้ยายเปียกกระบุกกระบูดแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า ขอไฟฉายหน่อยค่ะ ไม่เอาแล้วสวิง จะเข้าบ้านแล้ว หาทางกลับบ้านแล้วค่ะ ค่ะ ยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ รักทุกคน รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย